กระทรวงมหาดไทยจัดงาน Silk Festival 2024 เดินหน้าพัฒนาผ้าไทยให้ทันสมัยอย่างยั่งยืน หวังกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก สร้างรายได้และอาชีพแก่ชุมชน
กระทรวงมหาดไทยโดยกรมพัฒนาชุมชน จัดงาน Silk Festival 2024 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ตามแนวพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากผ่านการพัฒนาผ้าไทย สร้างโอกาสและรายได้ให้กับชุมชน และสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ โดยไฮไลท์ของงานคือการนำเสนอผลงานออกแบบชุดผ้าไทย จากดีไซเนอร์ชั้นนำให้มีความสร้างสรรค์และร่วมสมัยยิ่งขึ้น ซึ่งได้รับความชื่นชมอย่างมากจากผู้เข้าร่วมงาน นางพัสตราพรทองติด หนึ่งในผู้เข้าร่วมงานกล่าวว่า ทราบข่าวการจัดงานผ่านทางโทรทัศน์ ประกอบกับมีความชื่นชอบความสวยงามของผ้าไทย และมีโอกาสสวมใส่ผ้าไทยบ่อยครั้ง จึงสนใจมาเยี่ยมชมงาน และรู้สึกประทับใจที่ได้เห็นการนำผ้าไทยมาออกแบบให้ทันสมัยมากขึ้น เชื่อว่าจะช่วยให้คนรุ่นใหม่เข้าถึง และหันมาเลือกใช้ผ้าไทยมากขึ้นได้ และภายในงานไม่ได้มีเพียงผ้าไทยเท่านั้น แต่ยังมีกลุ่มช่างศิลป์ที่พยายามออกแบบเครื่องประดับจากทองคำ เงินและอัญมณีท้องถิ่นให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นด้วย
ผ้าไทยสามารถออกแบบได้แบบว่าหลากหลายสวยงามมากขึ้นนะคะคนรุ่นใหม่ก็อาจจะหันมาชอบมากขึ้น โดยส่วนตัวก็ชอบผ้าไทยอยู่แล้ว ใส่แล้วถ้ามี pattern ที่แบบสวยงามอะไรเงี้ยก็น่าสนใจ คนที่เขาสนใจเขาก็น่าจะชอบมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ประทับใจหลายอย่างเลยค่ะ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไทยจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เครื่องประดับจากช่างศิลป์ และนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าลายพระราชทาน อาทิ ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ผ้าลายชบาปัตตานี ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี รวมถึงโครงการพัฒนาสินค้าผ้าไทย เครื่องจักสานโอท็อปให้เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สร้างรายได้สร้างอาชีพให้ชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจในระดับครัวเรือน ชุมชน ไปจนถึงระดับประเทศ และผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงาน Silk Festival 2024 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center Hall 6-7 เมืองทองธานี ชวิสา ประทุมมา รายงาน